สอบตกคณิตฟิสิกส์บ่อยๆอาจจะเป็นเพราะว่าเราตกเลขง่ายๆแค่นี้เลย เดี๋ยวไปดูกันว่าแก้ยังไง ถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้ใช่ไหม อันดับแรกอะเราอาจจะสับสนว่า เฮ้ยทำไมตัวหารมันเยอะจังเลย เราจะต้องแยกคิดเนาะ อาจจะคิดด้านบนก่อนก็ได้ หรือว่าคิดก้อนข้างล่างก่อนก็ได้ เออ มันจะได้ง่ายขึ้น ถ้าอย่างสมมติหารตัวนี้พี่ก็จะคิดก้อนข้างบนก่อนนะคะ กลายเป็นเก้าหารเก้าแบบนี้ น่าจะดูง่ายขึ้นเนาะ ก้อนด้านบนก็คือตัวนี้นะ อ่ะเก้าหารเก้าได้อะไร ตัดทอนสั้นเลย พี่ได้หนึ่งอ่ะ เรียบร้อยแล้วด้านบนเห็นไหม ทีนี้เราค่อยมาดูด้านล่างว่ามันได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราเจอซ้อนกันแบบนี้ ให้เราทำจากด้านซ้ายไปขวาเนาะเก้าหารเก้า เอาเก้าหารเก้าแบบนี้ก่อน เออ แล้ว แล้วก็ใช้เครื่องหมายหารแบบนี้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องซ้อนกันเยอะ จะได้ไม่สับสนเนาะ ทีนี้เก้าหารเก้า อ่ะ ตัดทอนเหลือหนึ่ง ทีนี้เหลืออะไรบ้าง ข้างบนยุบเหลือหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ข้างล่างเหลือหนึ่งหารเก้า เป็นไง มันสั้นลงแล้วเนาะ ถ้าเกิดแบบเราทำแบบนี้ได้อะ มันจะได้แบบไม่ดูซับซ้อนเกิน แต่จริงๆ ถ้าพี่ทำเองมันจะเร็วกว่านี้นะ ตัวเนี้ยหนึ่งหารเก้า พี่เปลี่ยนมาเป็นเศษส่วนแบบนี้แล้วนะ ตัวนี้คือก้อนเดียวกันนะคะ แล้วเราจะใช้ตัวหารใหญ่ๆอย่างนี้ สังเกตดีๆนะ เราจะ เราอาจจะเขียนให้มันยาวกว่าปกติก็ได้ บางคนอาจจะไม่ชินเนาะ ทีนี้รู้ไหม มันสามารถเอากลับไปอยู่ด้านบนได้ด้วยนะ เราเวลาเราเจอเศษส่วนอะพยายามทำให้มันเหลือแค่ด้านบนกับด้านล่าง เออ แต่ว่าอันนี้มันมีสามอันใช่ไหม มีหนึ่ง สอง สามเนี่ย เราพยายามให้มีแค่หนึ่งกับสองนะ อ่ะ มาดูกันว่าพี่จะทำยังไง ตัวนี้เวลาพี่เจอแบบนี้เนาะ พี่จะเอาด้านล่างเนี่ย กลับไปอยู่ด้านบนด้วยการบอกว่าล่างสลับบน บนสลับล่าง โอ้ยเดี๋ยวพี่ขอเขียนแบบละเอียดละเอียดนะ ด้านบนจริงๆอ่ะเลขหนึ่งอ่ะ มันก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งถูกไหม นี่หนึ่งส่วนหนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งเนาะ อันเดียวกัน อ่ะแต่ว่าพี่จะไม่เขียนนะ กลายเป็นหนึ่งหารหนึ่ง ข้างล่างนี่ก็คือหนึ่งหารเก้า เออ ได้ไหม และทีนี้เอาไอ้นี่ก้อนล่างเนี่ย ย้ายขึ้นมาอยู่ด้านบน เขียนโคตรละเอียดเลย <laughs> จริงๆ เพราะแบบเราไม่เข้าใจ เพราะมันติดแค่นี้แหละ ถ้าเกิดว่ามันสลับบนล่างใช่ปะ จากตอนแรกเก้ามันอยู่ด้านล่างใช่ปะ ย้ายไปอยู่ด้านบนก็กลายเป็นเก้าหารหนึ่ง เออ แบบนี้ แล้วทีนี้ทำไงต่อ เสร็จแล้ว ตอบเก้า ทำมาตั้งนานตอบเก้าแล้วเนี่ย เป็นไง เรียบร้อย แต่ถ้าทำจริงๆก็แป๊บเดียว ถ้าทำจริงๆพี่จะทำแค่นี้ เก้าหารเก้า เดี๋ยวนะ เก้าหารเก้าส่วนด้วยเก้าหารเก้าหารเก้าใช่ไหม พี่ตัดเท่ากับหนึ่ง แล้วก็ พี่คิดในใจได้อะ แล้วก็หารเก้าเท่ากับเก้า เสร็จแล้ว เนี่ย ถ้าทำเองแบบไม่ได้สอนจะทำแค่นี้ ถ้าเกิดว่าใครที่พื้นฐานคณิตศาสตร์ไม่แม่นเนาะ มาเรียนด้วยกันได้นะคะ ที่ Math for Physics เนาะ ราคาไม่ถึงพันเลย เรียนได้ยาวๆ ใช้ต่อฟิสิกส์ได้ด้วย ที่พื้นฐานเราฟิสิกส์ไม่แม่น เพราะว่าเลขเราไม่แม่นก่อนนี่แหละ ถ้าเกิดว่าไม่แก้มันก็จะกลายเป็นแบบไม่ได้หมดเลย รีบมาแก้นะ